มินดาตอกกลับแรงไม่อยากท้องก่อนแต่งมันดูราคาถูก มินดามีทรัพย์สินตอกกลับแรงไม่เคยโกหกว่าท้อง เพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งมันดูราคาถูก หลังโดนชาวเน็ตแซะนางสวยนะ ถ้าตัดข่าวที่เคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่น ถือเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลยนะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มักเจอชาวเน็ตเข้ามาแซะอยู่ตลอดสำหรับมินดามีทรัพย์สิน ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่องทาง TikTok ในขณะที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล สวมชุดบิกินี่อวดความเซ็กซี่ พร้อมเขียนเล่าแคปชั่นต้องการแสงแดด โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะว่านางสวยนะ ถ้าตัดข่าวช่วงหนึ่งเคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่นเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลย ซึ่งงานนี้เองมินดาก็ไม่ได้รอช้าค่ะ เข้ามาตอบกลับแรงมีสะดุ้งว่า ไม่เคยโกหกว่าท้อง เพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งค่ะ มันดูราคาถูก จากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับมินดาในโพสต์ดังกล่าวว่าเนี่ยก็ยังไม่พ้นจะแซะถึงคนอื่นก็ยังแซะไม่เลิกแม่คนราคาแพง อย่าหาว่าท้องนะ แม่คนดี เดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัวคนท้องปากเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ